บอกพระราชาที่อยู <authenticity> <spe> ่ในนิทานจะใส่มงกุฎอันแสนสวยงามแต่ว่าราชาของฉันเวลาออกไปทำงานมีเพียงมวกเล็กๆแค่หนึ่งใบเขาบอกพระ ใช่จะไปไหนก็แสนจ,จะสุขสบายแต่วาราชาของฉันทรงเลยลามามา,มายลำบากเพื่อเราคนไทยทุกๆกคนเขาบอกว่าราชานางอยู่บนบัลลังก์ใส่เสื้อคลุมน้น 甲冠瑟丸，待放杨那。